และอีกอย่างคลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่กำลังทานข้าวอยู่นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ในอดีตนั้นเหล่านักผจญภัยคือผู้ตรวจสอบและผู้บุกเบิกแผ่นดิน พอเวลาผ่านไปอาชีพนักผจญภัยกลายเป็นอาชีพที่สำคัญที่สุดในโลก ส่งผลต่อบทบาทให้นักผจญภัยเปลี่ยนแปลงกลายเป็นการรับ quest ที่มีผู้คนมอบหมาย แต่ทว่าเมืองไอรีเซนยังคึกคืนไม่เปลี่ยนเลยนะ เอ้ยพวกคุณคงสงสัยสินะ ฉันเป็นใครน่ะฉันก็แค่ช่างตีเหล็กธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นแหละ แต่ในอดีตฉันฝันว่าฉันจะเป็นนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบฉันได้ ก่อนที่พ่อฉันจะเสียชีวิต พ่อฉันได้ทิ้งดาบประจำตระกูลไว้กับฉัน แต่ดาบเล่มนี้นั้นทั้งเปราะ ทั้งกาก ทั้งขึ้นสนิมตีกอบลินกูว่ายังไม่เข้าเลย มันเป็นเรื่องน่าเศร้า ที่มันพังไปตั้งแต่ quest แรกที่ฉันไปกำจัดสลาม ฉันน่ะรู้สึกผิดมากที่ทำให้ดาบเล่มนั้นหัก ประจวบเหมาะที่แม่ของฉันเผลอตีมือตัวเองจนทำให้กลายเป็นดาบไปนะฮะ นี่คืออ่านเรื่องเชี่ยอะไรอยู่เนี่ย เรื่องนี้มันกาวชิบหายเลย ฉันจึงสืบต่อเจตนารมณ์ของแม่ฉันน่ะ วันนี้ฉันจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่เลยล่ะ เฮ้อเพราะฉันเป็นพระเอกของเรื่องนี้งั้นเรื่องนี้ต้องชื่อว่า ผมไม่ได้คนถามนะคุณตำรวจ ผมชื่อกวิน เป็นพระเอกของเรื่องนี้ขณะนี้ผมกำลังวิ่งหนีตำรวจอย่างเอาเป็นเอาตายอยู่ ต่อจากนี้ไปมันจะเป็นชีวิตประจำวันของกิลด์นักผจญภัยที่มีชื่อว่า กิลด์ผู้ชายนะครับ เอ้ยเดี๋ยวสิ จะหนีไปไหน ไอ้ฆาตกร ปะโถไว้ยมันหายไปไหนวะแม่งวิ่งเร็วอย่างกระต่ายเลย เฮ้ย โอ้โห เจอตัวแล้ว โอ้โห โย โอ้ยไอ้เวนนี่ อยู่ดีก็โผล่มา แกเกือบจะทำให้ฉันตายและชุบชีวิตไม่ได้เนี่ย ไอ้เวนนี่ เขโวยวายจังเลยนะนายเนี่ย โอ้โหก็ฉันวิ่งหนีมาตั้งนานได้ยินคำว่าเจอตัวสักทีนี่สะดุ้งโยงเลยขนตูดลุกเป็นแถบเลยเนี่ย เฮ้อเมื่อกี้นายพูดว่าไงนะ ว่าจะหนีจากตำรวจทำไมล่ะเฮ้อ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 ไอสัตว์ เช็ดขี้มูกมึงด้วย โอเคเพื่อนรักกูเข้าใจแล้วล่ะถ้าเกิดมึงโดนจับเขาคุกพ่อแม่มึงต้องดีใจแน่ๆเลย รู้กูเป็นฆาตกร เย่เย่ฮ่าฮ่าฮ่าดีใจก็พอมึงดิไปดีใจกับพ่อมึงนะ ไอตัวกินขี้มูกไอ้โอเคโอเค อย่าเพิ่งโกรธสิ ฉันแค่ล้อเล่นงั้นเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังหน่อยสิ ได้ โอ้ยอย่าทำนะเหมือนคนเคไม่ออกมา8,000 ปีอย่างนั้นสิ เชิญทางนี้ได้ครับ ของลดราคาของลดราคา ปูมาครับปูมาปูไม่มีเหลือแต่มาครับ ท่านผู้หญิงข้านี้สนใจสั่งซื้อของลดราคาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อย่ามายุ่งกับลูกค้ากูสิเฮ้ยไอ้หัวงอก แกว่าฉันงอกเหรอฉันแค่72ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยนะเฮ้ย แหมยังมีชีวิตชีวาเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย เมืองไออะเหมือนมีใครมาชนตูดเรา ตุ๊บ โอ้โหเสียงตก เฮ้ย ไอหัวขี้ มึงเดินดูทางสิวะ เห็นไหมทำหมวกชาวบ้านชาวช่องเขาตกหมดเนี่ย เฮ้ย นี่ฉันจะบอกแกไว้เลยนะไอหัวขี้หมวกพวกกูเนี่ย ซื้อมาแพงนะเว้ย ซื้อมาแพงกว่าตับไตไส้พุงมึงอีก แล้วมึงจะรับผิดชอบกับค่าเสียหายไหวไหมวะ แค่หล่นเนี่ยนะ โอ้ยไอ้นี่มันเบี่ยงประเด็น มึงลองแหกตาแหกตัวมึงดูนี่ นี่ไง ฝุ่นเห็นไหมชดเชยค่าเสียหายมาไอ้สัสอย่ามาใส่ร้ายกันสิวะ ถ้าเกิดมันเปื้อนก็ไปเก็บค่าเสียหายกับฝุ่นซิฉันน่ะไม่คิดจะจ่ายเงินกับเรื่องไร้สาระแบบนี้หรอกน่าจะบอกให้ ก็ได้ถ้าแกไม่จ่ายตอนนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ฉันขอยืมมีดหน่อย เอานี่ ชั่วไม่เป็นไรไม่เป็นไร แกไม่จ่ายเรื่องหมวกก็ไม่เป็นไร แต่แกต้องจ่ายเรื่องที่แกฆ่าเพื่อนฉันมาซะ ยืนทำแข็งอยู่ทำไม จ่ายมาสิวะ ไอ้กวิจากเกลผู้หญิงนั้นค่ะโดนอย่างน่าสงสารตำรวจ หลังจากนั้นพวกมารีนฟอร์ดก็มาไล่จับตัวฉันน่ะ อ๋ออย่างงี้นี่เอง นี้กวินทันรองเขามีนัด รวมสมาชิกอยู่ที่บาร์นะ รีบไปหน่อยก็แล้วกันนายรู้ใช่ไหมว่าท่านรอเขาไม่ชอบให้รอนานแล้วอีกอย่างหนึ่ง ว่าแต่นะ เจ้านมนะที่นายเดินชน หน้าตามันแบบนี้หรือเปล่า โอ้มึงดึงกูอย่างงี้มึงฆ่ากูดีกว่านะ ตำรวจ บักกวินมันอยู่ทางนี้โอ้เฮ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 ้กวิน อย่าลืมทันรองล่ะทันรองเขารออยู่ที่บาร์นะ ตึก ตึก ตึกฮะเสียงอะไรวะ เสียงกูนี่แหละพี่ชายเด้อเห็นคนที่ชื่อว่ากวินหรือเปล่า เห็นว่ากวินอยู่กับพี่ชายนี่ บอกเราได้ไหมว่ากวินไปอยู่ไหนแล้ว โอ้โหกามเต่งตึง ใหญ่ฟิตเปี้ยดักใหญ่ด้วย โอ้โห ตูดแน่นเลย โอ้ย มันจะเอานมฟาดกูและกูตายหรือเปล่าล่ะเนี้ย คือแบบว่ากวินนะจะไปอยู่ที่ร้านยายสีนะที่มันเดินไปอยู่ที่หน้าปากซอยนะ แต่มันวิน แปะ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  เฮ้ย เพื่อนเล่นมึงเหรอ ชิบหายแล้วเหมือนชะตากรรมกูน่าจะไม่อยู่ถึง2ตอน แม่งเอ้ยไอ้เจ้านั่นแม่งหายไปโคตรไวสัสเอ้ยคุณโนมตรงนั้นดูท่าทางน่าจะเหนื่อยนะคะ เอ๊ะ เฮ้ย ช่างแม่งกวีแล้ว เพื่อตายไม่เป็นไรแต่เราต้องได้เจอสาว มันร้อนนะคะสนใจมาหาอะไรกินเย็นๆข้างในนี้ก่อนไหมคะคุณโนมาคนเดียวงั้นเหรอคะ เออเฮ้อขอแอคเสียงแป๊บ ใช่ครับผมมาคนเดียว แม้แต่ว่าพี่น่ะมีธุระนะมิโนทอร์สุดสวย พอดีพี่ต้องไปทำธุระก่อนนะ <laughs> แต่ทิ้งเบอร์ไว้ก็ดีนะ เอ๊ะค่ะเอ๊ะ มิโนทอร์เหรอแต่เราเป็นมนุษย์ไม่ใช่เหรอแล้วทำไม ฮึบฮึบฮึบ กูรู้แล้วล่ะ แหมขอบคุณนะครับพี่สาวเมดสุดสวยกางเกงในลายลูกไม้เนี่ยน่ารักจังเลยนะครับ ฮะเมื่อกี้ทำอะไรฮะปักปักเอื้อเอื้อเอื้อ พอแล้ว คุณเมธตรงนั้นน่ะหยุดทำร้ายร่างกายเพื่อนผมเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุดเลยนะไม่อย่างนั้นละก็ผมจะแจ้งตำรวจมาจับคุณแล้วคุณจะรู้ว่าตำรวจเมืองนี้นั้นมันตูดใหญ่เอ้ยไม่ใช่มัน อันหนักหน่วงแค่ไหน
เฮียอะไรเนี่ยสัปปะรดดูตูด
กาวินเลิกเล่นจำจีได้แล้วท่านรอเขารออยู่โอ้ยแน่นจมูกจังเลยแฮะ ขอสั่งน้ำมูกแป๊บ
อี
จะไปขี้ที่ไหนก็ไปสิวะกิขี้มูก
ขี้ตรงไหนก็ไปเลยสิวะ
โอ้ยแล้วพวกมึงสองตัวจะพูดพร้อมกันทำไมเนี่ยคนพาเขาเหนื่อยนะ เฮ้ เบาๆหน่อยสิ จะให้ทุกคนในกิวไปพักบ้านผมเนี่ยนะพอดีว่ามันมีไอ้โง่คนนึงน่ะมันไปทำทดลองอะไรสักอย่างแล้วก็ระเบิดออกมาน่ะแค่วันเดียวนายคงไม่เป็นอะไรใช่ไหม คือ มันก็ว่างอยู่แล้วครับมีห้องน้ำและก็ห้องเก็บของนะครับแล้วก็ห้องหมาด้วย <laughs> มันเหลือห้องหมาด้วยอีกที่หนึ่งนะครับน่าจะให้ท่านได้อยู่แล้วมึงก็ให้กูไปนอนห้องหมาเดี๋ยวท่านใจเย็น เอ้ยมันจะยุ่งยากอะไรกันก็ให้พ่อกับแม่นายน่ะไปนอนห้องน้ำส่วนนายก็ไปนอนห้องหมาซะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนั่นมันบ้านผมนะเฮ้ยไอหัวหน้าอ๋อเมื่อกี้แกพูดอะไรนะ มันคือบ้านกับผมนะครับคุณหัวหน้า คือเมื่อเช้านี้น่ะฉันได้จดหมายมาน่ะพรุ่งนี้พวกเราต้องไปทำ quest กันฮะ quest เฮ้ยในที่สุดท่านรองเราก็มี quest แล้ว นี่เป็นกี่ชาติแล้วนะที่พวกเราไม่มี quest น่ะแล้ว quest เป็นยังไงเหรอล่ามังกรปราบจอมมาร เก็บผัก เก็บผัก โอ้ยแยกย้ายแยกย้ายกลับบ้านกลับบ้าน ท่านผมขอคัดค้านมันเป็น quest ที่พวกรากหญ้าเขาทำกันนะท่านพวกเราเก่งกาจขนาดนี้ทำไมเราจะต้องไปเก็บหญ้าเป็นเพื่อนคนแก่ด้วยล่ะท่าน เถียงกูเถียงกู เฮ้ยกูละผิดหวังในตัวพวกมึงจริงๆ เพราะว่าพวกเรานั้นตกไกลจะขึ้นอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเขาไม่เลือกทำ quest หรอกนะจะเช็ดขี้เยี่ยวล้างส้วมทำอาหารพวกเราก็ต้องทำให้ได้ดังนั้นฉันขอพักบ้านนายหน่อยนะ บ้านธรรมดากว่าที่คิดอีกแฮะ ถ้าลองพูดงี้เดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวยฮะ อ้าวทำไมวันนี้กวินกลับมาเร็วจังเลยอ๋อจะมาประชุมกันเหรอมาเยอะเชียวเนอะ สวัสดีครับ แม่ เฮ้ยเดี๋ยวกูอ่านไปก่อน แม่กวิน เอาคุณนึกว่าน้องอะเนี่ย ท่านหลอกไม่ตกใจหน่อยเหรอ มันไม่ตกใจแต่กูเนี่ยตกใจ อะไรทำไมฉันจะต้องตกใจกับแม่หน้าเด็กด้วยล่ะการ์ตูนแบบนี้น่ะ มึงไม่ตกใจแหละแต่กูไม่ค่อยได้อ่านการ์ตูนแบบชีวิตประจำวันไงกูอ่านแต่พวกต่อสู้มันก็เลยไม่ชิน เฮ้ยโทษทีเนาะที่มันมีแต่ห้องน้ำกับห้องเก็บของปักปักปัก ขอใส่กุญแจนะครับ ห้องว่างแล้วล่ะ ห้องว่างเรียบร้อย คุณโดนจับข้อหาพรากผู้เยาว์นั่นมันเมียฉันนะเฮ้ยคุณใช้คำว่าเมียกับเด็กผู้หญิงอย่างนี้มันไม่สุภาพเลยนะแต่เธออายุ30กว่าแล้วนะ คุณคะเอ๊ะ งั้นผมขอนอนห้องคุณนะครับเท่านี้ก็ว่างแล้วใช่ไหม ค่ะเฮ้ยมึงรีบเข้าบ้านไปเถอะเลิกยุ่งกับแม่ก็สักที งั้นเชิญตามสบายเลยนะจ๊ะเหมือนบ้านตัวเองก็ได้ละจ้ะมีห้องน้ำห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะจ๊ะแล้วก็ห้องหมาไม่ต้องก็ได้อยากได้อะไรก็บอกแม่นะจ๊ะถ้าอยากได้แม่ก็บอกนะจ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วห้องนอนล่ะอยู่ชั้น2จ้า หือเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันอนุสาวรีย์มึงหรือเปล่าวะโคตรคนลุกเลย ปากเสียนี่มันคือรูปปั้นต่างหากฉันใช้สมบัติทั้งหมดเพื่อให้ได้ออกมาสมจริงขนาดนี้นะเว้ย โอ้ยใช้เงินได้ไร้สาระชะมัดเลยแล้วไงวะ หากเกิดอย่างน้อยนะหากเกิดฉันเสียชีวิตไปนะอย่างน้อยก็จะมีรูปปั้นให้คนระลึกถึงอยู่ โอ้ยไร้สาระอยู่ดีอย่ามาดูถูกความคิดคนอื่นนะเว้ย พวกนายนะ ไปนอนกันเก็บแรงได้แล้ว เอ๊ะอะไรอ่ะท่านรองแค่ quest เก็บผัก quest กากๆแบบนี้อ่ะไม่ต้องนอนเอาแรงก็ได้โคตรไม่สมเหตุสมผลเลย อย่าดูถูกผักนะผักเคยฆ่าซอมบี้มาแล้วนะจะบอกให้ อาฮือพี่ไปแผนการกินเด็กน้อง